นะครับ ตอนนี้รีวิวชุดติดตั้ง สูบน้ำบาดาลนะครับ ปั๊มแรงครึ่งครับ Lebento นะครับ แผงโพลี 340 นะครับ ตอนนี้หย่อนไปที่ 32 เมตรนะครับ ตอนนี้แดดเวลาจะบ่าย 3 โมงแล้วนะครับ โพลี 340 นะครับ อนุกรม 4 แผงนะครับ ปั๊มเป็นของ Lebento นะครับ ตอนนี้รอบการทำงานเราอยู่ที่ 2,500 นะครับ โวลต์อยู่ที่ 120 นะครับ กระแสที่ 5.7 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 672 นะครับ อันนี้ขณะนี้เวลาบ่าย 3 นะครับ ในชุดมี เบรกเกอร์มีเซิร์ชกันฟ้าให้นะครับ มีสายไฟให้นะครับ อันนี้เป็นปริมาณน้ำที่ได้นะครับ น้ำก็เต็มท่ออยู่นะครับ ตอนนี้เป็นสเปคซับเมิร์สนะครับ สเปคซับเมิร์ส ของ Lebento นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้เป็นระบบเดียวนะครับ เราลงที่ 32 เมตรนะครับ น้ำโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 100 ลิตรนะครับ ต่อนาทีก็ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ 6,000 ลิตรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ จะไหลประมาณนี้นะครับ อันนี้กระแสอยู่ที่ 5 แอมป์กว่าๆนะครับ รอบอยู่ที่ 2,000 กว่า ถ้ารอบมันถึงประมาณ 3,000 หรือ 3,500 นี่ก็น้ำก็จะพุ่งกว่านี้อยู่นะครับ อันนี้อยู่ที่ตำบลโคกกุงนะครับอำเภอแก้งคร้อชัยภูมินะครับ โครงสร้างจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะติดเป็นเสาปูนนะครับ หรือถ้าลูกค้าจะสั่งเป็นเสาเหล็กนะครับ ก็แจ้งได้นะครับ ส่วนมากจะไปลงเป็นเสาปูนนะครับ 4 ต้นนะครับโครง 4 แผงนะครับ อันนี้จะแน่นมาก ถ้ามีลมมีพายุเข้านี่ไม่ขยับครับ ถ้าเป็นโครงเหล็กถ้ามัน ขุดไม่ลึกพอหรือว่าเทพื้นไม่หนามากนะครับน้ำหนักข้างบนมันเยอะกว่าข้างล่าง เวลาลมเวลามีพายุเข้าอะไรพวกนี้ มันจะไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้คงรีวิวแค่นี้นะครับสนใจติดต่อกรีนสมาร์ทเทคนะครับ โซลาร์เซลล์ชัยภูมิครับอำเภอแก้งคร้อนะครับอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อนะครับ สนใจสั่งเป็นเซตไปติดตั้งเองก็ได้นะครับเซตนี้ก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ 20,000 กว่านะครับ ถ้าเป็นร้านลงให้เซตนี้ก็อยู่ 32,000 33,000 แล้วแต่ช่วงนะครับแล้วแต่ระยะทางด้วยนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ